สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีบอลพรีเมียร์ลีกเตะเพราะพักทีมชาติ แต่ก็มีข่าวสั้นๆจะมาอัปเดตกันนะครับนิวคาสเซิลของเราเนี่ยก็มีผอ.กีฬาคนใหม่เสียที และดูคราวนี้จะเหมือนเข้าทางเอ็ดดี้ฮาวจริงๆนะครับรอสวิลสันเข้ามารับผิดชอบตั้งแต่ยุทธศาสตร์ฟุตบอล recruit และยาวไปถึงบอลสายหญิงและก็ Academy นะครับทำงานเคียงข้างกับทีมโค้ชแบบเต็มที่เนี่ยข่าวใหญ่นะครับไม่ใช่แค่ว่าได้คน แต่คือได้คนที่คุยภาษาเดียวกันกับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอย้อนนิดเดียวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเบื้องหลังเราสะดุดบ่อยตำแหน่งผอ.กีฬาเนี่ยแหละ คือตัวแปรนะครับพอลมิเชลเนี่ยชื่อชั้นดังแต่เคมีไม่ลงตัวกับเอ็ดดี้ฮาวสโมสรก็เลยตัดสินใจถูกแล้วที่หนุน head coach เพราะถ้าปรัชญาไม่ตรงกันเนี่ยต่อให้เงินเยอะแค่ไหนเนี่ยโมเดลก็ไม่ work นะครับ แต่ทำไมเนี่ยแฟนบอลเนี่ยถึงแยกเป็น 2 ฝั่งเรื่องของรอสก็เพราะว่าเรซูเม่ของเขาเนี่ยมี 2 บทชัดๆนะครับ ที่ตีความได้ต่างกันที่เรนเจอร์มีทั้งแชมป์ลีกและก็เข้าชิงยุโรป แต่แฟนบางส่วนเนี่ยก็ไม่ปลื้มทุกเดียวนะครับ ทุกจังหวะที่ซื้อขายเนี่ยเสียงบ่นเลยไม่เคยเงียบ ข้ามมาทาง Forest ตอนเขาอยู่นะครับ ภาพกลับด้านโครงสร้างทันสมัยขึ้น scout นักเตะชัดขึ้นด้าน Academy เนี่ยก็แน่นขึ้น แฟนบอลฟอเรสต์จำนวนมากเนี่ยก็เสียดายที่ต้องเสียทั้งกุนซือและก็เสียผอกีฬาในช่วงสั้นๆ แผนสำหรับนิวคาสเซิลครับสำหรับรอสที่เข้ามาเนี่ยระยะสั้นๆ ก็มีผมว่าต้องมี 3 เรื่อง 1 คือล็อกแกนหลัก ต่อสัญญาคนที่เป็นเสาเอกของโปรเจกต์อย่างเช่นสเวนบอตแมนติโนริเวเมนโตซันโดโทนาลีเนี่ยอย่าให้เกิดเรื่องเหมือนเคสซ้ำสองแบบอีแซกจัด recruit ทีมให้ตรงระบบของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เราเห็นแล้วว่าเนี่ยรูปทีมกำลังแข็งที่เกมรับ แต่เกมรุกเนี่ยเรายังต้องจัดการรอสจะช่วยตั้งพิมพ์เขียวการเสริมตัวที่เข้ากับ pressing และ transition ของเรานะครับ พร้อมเตรียม plan B เวลาเจอทีมตั้งรับลึกเนี่ย3นะครับ ก็คือเชื่อม Academy ให้เป็นเส้นเลือดใหญ่เด็กอย่างลุยส์ไมลี่ต้องมีทางขึ้นมาก็ต้องมีบทบาทที่ชัดเจนในแบบแผนไม่ใช่ขึ้นมาแล้วไม่ค่อยได้ลง พูดถึงในสนามกันหน่อยนะครับ ตอนเนี้ยซีซั่นเนี้ยเราไม่ได้เล่นแย่เกมรับแข็งเป็นลำดับต้นๆของลีก ปัญหาก็คือจังหวะสุดท้ายที่ยังไม่คมพอ หลายเกมเนี่ยไม่มีจุดโฟกัสในกรอบเขตโทษ พอเราได้นิกวูเทมาเดอร์เข้ามาเนี่ยเราก็เห็นบอกเลยว่าเราเล่นกับตัวเป้าได้ แต่ขาดลูกบริการที่ถูกที่ถูกเวลา แล้วเราก็ยังรอโยฮันวิซ่าฟิตกลับมาเติมทางเลือกนะครับ ถ้าแนวรุกคลิกเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าตารางเนี่ยจะขยับขึ้นทันที จุดที่รอสน่าจะยกเครื่องแบบรวดเร็วนะครับ คือโครงสร้าง scout ให้หาเดียวที่ได้พอดีมีค่า และไม่ไล่แต่ ตามแต่ชื่อใหญ่นะครับ แล้วก็ Sport Science ในการเล่นเนี่ยซีซั่นที่ยาวและแข่งทีเนี่ยก็ต้องบริหารสภาพร่างกายให้เฉียบ แล้วก็โมเดลที่ซื้อขายที่ซื้อถูกจังหวะขายถูกเวลาต่อถูกคนนะครับ และสำคัญมากเนี่ยคือวินัยด้าน FFP เนี่ย Financial Fair Play เนี่ยให้ทะเยอทะยานและแบบไม่เผาอนาคตของทีมเราเองนะครับ แฟนเราเนี่ยตอนนี้ควรคาดหวังอะไรล่ะครับ จากเขาก็อย่ารอความสำเร็จในช่วงสั้นๆ ก็ผมก็บอกได้เลย แต่ให้มองระยะยาวช่วง 2-3 หน้าต่างที่กำลังมาถึงเนี่ยโปรไฟล์นักเตะเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบสไตล์เอ็ดดี้มากขึ้น ด้วยการช่วยเหลือจากรอสวิลสันนะครับ สัญญาแกนหลักเนี่ยถูกยึดแบบ proactive เด็ก Academy เนี่ยมีทางใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่ขึ้นมานั่งสำรองในสนาม แล้วก็การเจาะบล็อกต่ำจะมีรูปแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่โยนแล้วก็ภาวนาให้ได้ประตูอะไรประมาณนั้น สุดท้ายนะครับเรื่องของรอสจากเรนเจอร์กับฟลอเรสเนี่ยที่ยังเถียงกัน เอาให้แฟร์กับเขานะครับ ช่วงที่peak ของทั้งสองสโมสรในรอบหลังๆเนี่ยเกิดขึ้นตอนรอสอยู่ทั้งคู่ และเสียงวิจารณ์เนี่ยก็มีได้ทุกที่นะครับ แต่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยเขาได้เริ่มต้นบนพื้นฐานที่ดีกว่า และที่สำคัญเนี่ยก็คือเริ่มต้นด้วยความไว้ใจจากเฮดโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับ นี่ก็คือปัจจัยสำคัญ สรุปสั้นๆนะครับ วันนี้เราก็ปักธงโครงสร้างแล้วเหลือจูนให้ติดรอสวิลสันเนี่ยเข้ามาเพื่อทำให้ไอเดียของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมีระบบรองรับต่อสัญญาคนสำคัญให้เรียบร้อย วางสเกลที่ฉลาด จัดสมดุลสโมสรทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยเราไม่ได้แค่แก้ปัญหาซีซั่นนี้แน่นอน แต่ก็กำลังต่อฐานให้ทีมเนี่ยเดินหน้าไปอีก 2-3 ปีข้างหน้าด้วย คุณนะครับว่ายังไงในเดียวนี้ถูกใจไหมครับ คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลย แล้วคุยกันต่อนะครับ วันนี้ไปแล้วฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ฟิว.